เศรษฐีออนไลน์สัปดาห์นี้เช่นเคยค่ะกับเพจต้องรู้คุณสุกฤษฎิ์ นารากรพิจิตรหรือว่าต้องนารานะคะแต่ว่าวันนี้เราจะมาเจาะลึกตกลงถ้าจะขายของตอนนี้เขาออนไลน์กันเท่านั้นแต่ดิฉันเองบอกตรงๆว่ายังไม่ได้คิดเป็นแม่ค้าออนไลน์นะแต่ถ้าวันนี้ได้ฟังต้องนาราอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้นะคะวันนี้พบกันอีกครั้งนะคะต้องนาราสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
แหมปกติเนี่ย CF อย่างเดียวคือซื้ออย่างเดียวเลยแต่ซื้ออย่างเดียวมันก็ต้องหารายได้ด้วยนะคะทีเนี้ย ขายของออนไลน์กับที่เราไปซื้อตามห้างเนี่ยมันเหมือนมันต่างกันยังไงคะ
ครับแน่นอน <clears throat> หนึ่งก่อนเลยวิธีการต่าง นะครับคือถ้าเราจะเป็นคนขายเนี่ยสุดท้ายแล้วการขายของแบบในห้างหรือมีหน้าร้านนะครับเราก็จะต้องไปจัดแต่งหน้าร้านลงทุนแล้วก็ไปอยู่ในพื้นที่ที่คนเดินผ่านเยอะๆแต่ในออนไลน์เนี่ยวิธีคิดเนี่ยจะเหมือนกันเหมือนเดิมเลยนะครับแต่วิธีการจะไม่เหมือนกัน นะครับคือจะบอกงี้ว่า แต่ไหนแต่ไรมานะครับเราตัดสินใจซื้อของยังไงเราจะคิดแบบเดิมสังเกตได้ว่าสมัยก่อนเนี่ยเราไปเดินห้างไปเดินตลาดเนี่ยนะครับสิ่งที่เราอยากได้เนี่ยเราก็จะหยิบขึ้นมาจับลองมาดูรีวิวถามพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ลองจินตนาการว่าเอ๊ะมันเอาไปแล้วจะได้ประโยชน์หรือเปล่าหรือเราอยากได้จริงไหมนะครับจริงแล้วในออนไลน์เป็นเหมือนกันแต่เพียงแค่ว่าณวันนี้เราไม่มีสิทธิ์ได้จับสินค้าจริงเราจะต้องไปจับสินค้าที่จากใช้จินตนาการเอาเพิ่มเติมนะครับก็คือดูภาพดูวิดีโอดูอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นจะบอกงี้ว่าแน่นอนแหละหนึ่งคือวิธีการต่างแต่ว่าถ้าเราจะเป็นคนขายล่ะวิธีคิดผมยังยืนยันว่ายังเป็นเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ยังไม่ได้อยู่ในออนไลน์ทุกวันนี้หรือบางคนที่อายุเยอะหน่อยไม่ได้โตมาจากออนไลน์เนี่ยแล้วบอกว่าเฮ้ยออนไลน์เราทำไม่ได้หรอกในความเป็นจริงเนี่ยวิธีคิดทุกคนเนี่ยทำได้อยู่แล้ว แต่วิธีการเนี่ยแค่ค่อยๆหาวิธีเอาครับ
คิดเหมือนกันก็คือฉันอยากขายของ
ครับ
ฉันต้องรู้ว่าลูกค้าอยากได้อะไร
ครับ
ฉันต้องคิดให้ได้ว่าราคาฉันจะสู้คนอื่นได้อย่างไรใช่ไหมคะแต่วิธีการต่างกันเหมือนแพลตฟอร์มต่างกันเท่านั้นเองเพราะว่าลูกค้าเขาจับต้องสินค้าไม่ได้แล้วแหละแล้วถ้าหากว่าไม่รู้อะไรเลยอยากจะเข้าไปเป็นแม่ค้าออนไลน์ล่ะคะคิดเป็นแล้วแหละแต่วิธีการไม่รู้เลยต้องทำยังไงอะ
ถูกต้องครับ ครับคือจริงๆเริ่มต้นก่อนผมอยากให้เราลองดูก่อนว่าสินค้าที่เราอยากขายคืออะไรนะครับซึ่งในออนไลน์นะวันนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ประมาณ3ประเภทนะครับประเภทที่1คือเป็นโซเชียลมีเดียโซเชียลมีเดียยกตัวอย่างเช่น Facebook Instagram นะครับสิ่งนี้จะเป็นโซเชียลมีเดียเลยคือเป็นพื้นที่ที่สร้างมาเพื่อให้ผู้คนเนี่ยมาพบเจอกันมาแชร์ข่าวต่างๆแชร์ดราม่าแชร์ข่าวสารบ้านเมืองนะครับส่วนประเภทที่2คือเป็น e-commerce นะครับซึ่ง e-commerce เนี่ยก็คือ Shopee Lazada พูดง่ายๆก็คือเหมือนห้างเนี่ยแหละเหมือนห้างเซ็นทรัลเลยแต่ว่าอยู่บนโลกออนไลน์คือคนเข้าไปเพื่อไปซื้อของอย่างเดียวคือไปดูช้อปปิ้งต่างๆเลยโดยตรงเลยแล้วก็แบบที่3เนี่ยณตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่า มีแพลตฟอร์มหนึ่งที่ตอนนี้เรียกว่าทุกคนน่าจะรู้จักหมดคือแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า TikTok นะครับซึ่งเจ้า TikTok เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มเดียวในประเทศไทยตอนนี้ที่เป็น Social Commerce คือสร้างมาด้วยวัตถุประสงค์ 2 อย่างพร้อมๆกัน ก็คือการรวบรวมผู้คนการให้ข่าวสารผู้คนอยู่ในกลุ่ม และเป็นการช้อปปิ้งของผู้คนด้วย ซึ่งณวันนี้ครับแพลตฟอร์มเดียวที่ทำได้คือ TikTok อยู่ณชั่วโมงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ พอเราเห็นแพลตฟอร์มแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยแน่นอนคนเข้าไปใช้บริการแพลตฟอร์มก็ไม่เหมือนกัน เหมือนวันนี้เราเดินตลาดนัดเราจะคิดแบบหนึ่งเราเดินห้างใหญ่จะคิดแบบหนึ่งเราจะเดิน ห้างที่เป็นห้างบิ๊กซีโลตัสเราก็จะคิดอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในออนไลน์ก็เป็นเช่นเดียวกัน สิ่งแรกที่อยากให้ทำคือเราจะต้องพิจารณาก่อนว่าเราเนี่ยอยากจะขายอะไร นะครับแต่คนก็จะเจอว่าเอ๊ะเราอยากทำรายได้แหละแต่เราไม่รู้จะขายอะไรต้องทำยังไง เราอาจจะต้องเข้าไปลองมองซิว่าในออนไลน์เนี่ยมันมีสิ่งไหนที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะชอบ เราอยากจะซื้อเราอยากจะ CF กับเขาบ้างนะครับเราเริ่มจากตรงนั้นก่อนก็ได้ คือเวลาผมจะสอนคนที่ทำออนไลน์หรือจะขายของเนี่ยถ้าใครยังคิดไม่ออกผมจะพยายามหาจุดที่เรารู้สึกชอบ หาคอนเทนต์ที่เราเสพมากกว่าปกติ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นต้นทุนมากกว่าผู้อื่นในสังคม พูดง่ายๆคือถ้าเราเจอว่าอะไรที่เราอินมากกว่าคนอื่น มากกว่าคนในสังคม 7-80%เนี่ยสิ่งนั้นแหละลองจับมาหาของขายดูนะครับ
ค่ะเราก็เลยจะเห็นว่ารักอะไรชอบอะไรก็ขายแบบนั้นก่อนใช่ไหมคะแต่เมื่อสักครู่เราบอกว่าโอ้มี
ใช่ครับ ใช่ครับ
TikTok นะมีเรื่องของ Shopee Lazada ซึ่งอันนั้นถ้าเราจะไปขายเราก็ต้องไปคุยกับ Shopee Lazada นะแต่ถ้าเราจะมาเป็น TikTok มา commerce ผ่าน TikTok บางคนก็บอก present ก็ไม่เป็นพูดก็ไม่ค่อยเก่งนะแต่สินค้าฉันดีดีนะแต่ฉันอยากออก TikTok ต้องเริ่มพัฒนายังไงอะคะ
หลักๆก่อนเลยเราต้องเริ่มเข้าใจกลับมาว่าแพลตฟอร์มออนไลน์ที่พูดมาทั้งหมดเลย social commerce e-commerce เนี่ยมันเป็นเรื่องของการสื่อสาร คือเขาสร้างมาเพื่อการสื่อสาร แน่นอนถ้าวันนี้เราสื่อสารไม่เก่ง เราอยู่ในตลาดนัด หรือเราอยู่ในออฟไลน์แล้วก็ขายของไม่เก่งอยู่แล้ว แล้วก็ไม่พอแค่นั้นคนที่สื่อสารไม่เก่งเนี่ยมักจะเพื่อนน้อย อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมชาติ แต่ว่าถ้าคนที่สื่อสารเก่งๆ อย่างเช่นคนที่เป็นเซลล์บริษัทหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะเพื่อนฝูงเยอะแล้วก็จะขายของได้เก่ง เช่นเดียวกันถ้าวันนี้เราอยู่ในแพลตฟอร์มที่เป็นโซเชียลมีเดียเราอยากจะดัง อยากจะไวรัลอยากจะคนรู้จักเยอะ เราต้องเริ่มจากการพัฒนาการสื่อสารให้เก่งก่อน คราวนี้การสื่อสารเก่งเนี่ยมันก็มี core ในการสื่อสารหลาย ๆ แบบ บางคนสื่อสารเก่งในลักษณะ entertainment คือตลกโปกฮาสนุกเลย บางคนเก่งในลักษณะแบบจริงจังดราม่าแล้วก็เช่นเดียวกันบางคนเนี่ยเก่งเรื่องของ information คราวนี้เนี่ยผมจะบอกว่าเรื่องตลกเนี่ยมันฝึกกันยากมาก เรื่องทาง emotion ทั้งหมดเนี่ยมันฝึกยาก คนบางคนไม่ตลกเนี่ยพยายามจะตลกมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่สิ่งหนึ่งที่ฝึกได้แน่ๆคือเรื่องของ information วันนี้เมื่อเรารู้อะไรลึกมากพอ เราจะพูดมันออกมาได้มีประสิทธิภาพเสมอ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดให้แนะนำคนที่ยังสื่อสารไม่เก่งเลยเนี่ยผมอยากให้โดดไปฟัง information เลย เราต้องรู้จักสินค้าเราให้ดีพอต้องอินกับมันรู้จัก pain point ของลูกค้า รู้จักว่าลูกค้าเนี่ยไม่ชอบอะไรนะครับลูกค้ามีปัญหาอะไร ลูกค้าชอบอะไร ลูกค้าดูแบบไหน ถ้าเราเข้าใจทุกอย่างตรงนี้ แล้วเรามี information รองรับได้มากพอ ถึงเวลาเขาถามอะไรมาเราตอบได้ครบหมดเนี่ยถึงเวลาเราก็จะพูดเก่งโดยธรรมชาติครับ
ค่ะคนเป็นแม่ค้าออนไลน์เขาหลากหลายไหมคะในทุกวันนี้สำหรับต้องนารามองยังไงบ้างเพราะว่าแม่อย่างรุ่นใหญ่เนี่ยจะให้มาเป็นแบบแม่ค้าโอ้โหหรือว่ามันนุ่งน้อยห่มน้อยไม่ใช่แน่นอนนะคะแต่ว่ามันมีความหลากหลายยังไงต้องเป็นตัวของตัวเองยังไงแล้วก็เชื่อว่ากลุ่มลูกค้าเขาน่าจะสนใจในความเป็นตัวเราของแม่ค้าออนไลน์ยังไงบ้างนะคะ
ใช่ครับ คือต้องบอกงี้ว่าแม่ค้าออนไลน์หลากหลายไหมคำตอบจะเป็นแบบเดียวกับแม่ค้าในตลาดหลากหลายหรือเปล่า แน่นอนหลากหลาย เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่รวมผู้คนเข้าด้วยกัน และผู้คนเนี่ยก็จะมีความไม่เหมือนกันอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยในออนไลน์และออฟไลน์เนี่ยผมไม่อยากจะณวันนี้เราไม่อยากจะให้แยกออกจากกันละ เพราะว่าทุกคนก็เล่นไลน์แล้วตอนนี้ ทุกคนเนี่ยเล่น Facebook ทุกคนเล่นโซเชียลมีเดียเกือบจะทุกคนและรอบตัวเรา แปลว่าทุกคนเนี่ยอยู่ในโลกใบเดียวกันแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามถึงความหลากหลาย ผมมองว่าวันนี้หลากหลายเป็นเรื่องที่ดี แต่เราต้องหาจุดที่เราเนี่ยนำเสนอที่มีประสิทธิภาพมากกว่าคนอื่น มีมูลค่ามากกว่าคนอื่น นั่นคือเหตุผลว่าทำไมวันแรกผมถึงบอกให้เราลองมองซิเราชอบอะไรมากกว่าคนอื่นเขา อย่างนั้นวันนี้สมมติว่าผมชอบเรื่องรถมากๆ ผมเป็นคนดูคลิปรถอยู่กับรถตลอดเวลา ถึงเวลาเพื่อนรถมีปัญหาจะโทรถามผมเป็นหลัก แปลว่าเรารู้แล้วนี่แหละจุดแข็งเรา เราเก่งเรื่องรถกว่าคนอื่นเขา เช่นเดียวกันกับทุกคนจะมีเรื่องแบบนี้เป็นของตัวเองครับ
ฉะนั้นวิธีคิดก็ไม่ได้ต่างกันเนอะว่าหนึ่งก็คือว่าเราเก่งเราเชี่ยวชาญอะไรเราก็นำเสนอแบบนั้นวิธีคิดไม่ได้ต่างกันวิธีคิดที่น่าจะไม่ต่างกันเหมือนกันก็คือเอ๊ะจะขายอะไร จะนำเสนออย่างไรคู่แข่งเขามีอะไรอยู่เราจะต่างกันยังไงจะต้องประเมินยังไงบ้างก่อนที่จะเข้ามาในช่วงเรื่องของการขายออนไลน์นะคะ
ใช่ครับ ไม่ต่างเลยครับ ก็จะบอกว่าณวันนี้ประสาทสัมผัสของมนุษย์ยังมีเท่าเดิมอยู่ ถ้าวันหน้าประสาทสัมผัสเพิ่มอาจจะมีความแตกต่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายร้อยปีที่แล้วเราตัดสินใจซื้อยังไง แน่นอนคนขายก็คิดแบบเดิม เพราะฉะนั้นวันนี้อย่างที่ผมบอกแต่ต้นเลยว่าวิธีคิดเนี่ยเหมือนเดิม แต่วิธีการแค่เปลี่ยนแปลงไป แต่วิธีการเนี่ยจากเดิมบางคนก็จะกลัวผู้ใหญ่ก็จะกลัวว่าโหยากจังเลย ในความเป็นจริงผมจะบอกว่ามันง่ายขึ้นเยอะ สมัยก่อนเราจะเปิดร้านทีนึงเนี่ยเราต้องขับรถไปหน้าร้านเป็นกี่ร้อยรอบไม่รู้ใช้ทรัพยากรเท่าไหร่ไม่รู้ใช้คนแบกของต้องจ้างนู่นจ้างนี่ณวันนี้เราจะเปิดหน้าร้านสักหน้าร้านหนึ่งเนี่ยเรานั่งอยู่ที่บ้าน เราเปิดหน้าร้านได้แล้ว
ค่ะเวลาจะเริ่มอะไรไม่ว่าจะอายุไหนก็แล้วแต่มันจะมีความกลัวเนอะก็จะกลัวว่าอุ้ยเดี๋ยวนี้ออนไลน์เขาต้องตอบลูกค้า24ชั่วโมงหรือเปล่าหรือบางทีลูกค้าไม่พอใจไปว่าเราไปโวยวายเนี่ยจะรับมือกันยังไงบ้างกับเทคโนโลยีซึ่งอาจจะเป็นของใหม่แล้วก็ไม่คุ้นเคยสำหรับบางคนนะคะ
ครับ คือจริงก็ยังเหมือนเดิมอยู่ดี คือเราเปิดร้านออฟไลน์ก็มีสิทธิ์ที่ลูกค้าจะว่า แต่คราวนี้การว่าแบบออนไลน์เนี่ยมันกระจายเร็วกว่า นี่คือสิ่งที่น่ากลัวกว่านะครับ แต่ว่าก็ต้องบอกงี้ว่ามันอยู่ที่มูลค่าของเราด้วยว่า อย่างวันเนี้ยผมเปิดร้านเนี่ยแน่นอนเราเองก็ต้องเคยทำพลาด เราก็ต้องทำอะไรที่มันขลุกขลักผิดกับลูกค้า แต่เราก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราทำและเราก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าเนี่ยเขามีความพึงพอใจมากที่สุด มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามผมว่ากลัวจะโดนด่าก็เลยไม่ออกมาเนี่ยผมคิดว่าไม่ควรจะเป็นแบบนั้น เราคิดว่าเรา สามารถแก้ปัญหาได้ทุกอย่าง เอาง่ายๆคือว่าผมว่ามันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งด้วยที่ในคนไทยอะครับของเราเนี่ยข้อดีคือเราเป็นสังคมที่ค่อนข้างอะลุ่มอล่วย บางทีเนี่ยถ้าเราผิดเรายอมรับเราขอโทษ ถึงเวลาเรารับผิดชอบเนี่ย มีคนพร้อมจะให้อภัยเสมอ ผมว่าเรื่องนี้ไม่น่ากลัวเลยนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่หลายๆคนที่โดยเฉพาะคนอายุมากหน่อยเนี่ยจะกลัวก็คือว่าเรื่องของการต้องมานั่งตอบลูกค้าเปิดแพลตฟอร์มมันไม่ถนัดเลยอย่างเงี้ยครับ คือจะบอกว่า แพลตฟอร์มออนไลน์เป็นแพลตฟอร์มที่พัฒนามาเพื่อความสะดวกสบาย เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่เราเล่นไลน์ได้ อย่างคุณพ่อแม่ผมเนี่ยหลังจากเล่นไลน์ได้เนี่ยแป๊บเดียวเดือนเดียวกลายเป็นทำได้ทุกอย่างละหลังจากช้อปปิ้งเป็นครั้งหนึ่งเนี่ยโอ้โหคราวนี้ส่งของไปรษณีย์ส่งเข้าบ้านละซึ่งแน่นอนอย่างที่บอกคือเราไม่ต้องไปกลัวมันหรอกครับเพราะว่าแพลตฟอร์มเหล่านี้มันทำเพื่อความสะดวกสบายอยู่แล้ว มันง่ายกว่าสะดวกกว่าเร็วกว่า แล้วก็ที่สำคัญประหยัดทรัพยากรด้วยครับ
แล้วในต้องรู้เนี่ยจะบอกไหมคะว่าบริหารต้นทุนอย่างไร ช่องทางการจัดจำหน่ายอย่างไรกำไรขาดทุนยังไง บริหารสต็อกยังไง
ก็จริงๆปกติเราบอกหมดเลยเราจะ ทำคือแชร์กันว่ากันตรงๆเลยคือผมเองเนี่ยหลายคนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นแบบ specialist ออนไลน์จะเป็นเก่งแบบออนไลน์นู่นนี่นั่นแต่ในความเป็นจริงอะครับพอเราทำธุรกิจถึงจุดหนึ่งโดยเฉพาะคนที่ทำออนไลน์มาถึงจุดหนึ่งแล้วเราจะรู้ว่า ทุกอย่างเนี่ยมันคือออฟไลน์เหมือนกัน วิธีคิดอย่างเช่นคำนวณราคากำไรขาดทุนทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันหมดเลย หลักคิดเหมือนเดิมพูดง่ายๆว่าถ้าวันนี้เราอ่านหนังสือทำธุรกิจจบหนึ่งเล่มเนี่ยเราก็คือเป็นนักธุรกิจคนหนึ่งออนไลน์ก็เป็นแบบนั้นเช่นเดียวกัน ใช่ครับ
ค่ะ ฉะนั้นก็เหมือนกับความรู้ที่จะขายของเนี่ยมันเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ
นะคะ ที่ต้องเรียนรู้แล้วก็ถ้าหากว่าเข้าไปอบรมในหรือว่าผ่านเพจต้องรู้เราก็จะเห็นข้อมูลนะซึ่งต้องนาราคอยจะโพสต์อยู่ตลอดเวลานะคะ
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันนะคะ บางคนก็อาจจะมองว่าเอ๊ะ หนึ่งรู้แหละว่าฉันชอบอะไร สิ่งที่ฉันเนี่ย มีอยู่จะเอามาขายหรือว่าจะหาของมาขายได้อย่างไรนะคะ แต่พอมาเป็นวิธีการที่เปลี่ยนไปเนี่ยอยากจะให้แนะนำนิดนึงว่ามีอะไรต้องระวังไหม หรือต้องมีการจัดการความคิดอย่างไรกับวิธีการขายที่ไม่ใช่เดินไปตลาดแล้วขายของแล้วแต่ต้องมาเปิดร้านค้าออนไลน์นะคะ
ครับ เบื้องต้นก่อนเลยถ้าเกิดเป็นเรื่องของฝั่งสินค้าเนี่ยผมอยากให้มองอย่างนี้ก่อนครับคือด้วยความออนไลน์เนี่ยบางคนกระโดดเข้าไปแล้วมันเร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีคนที่เหมือนกับปลูกถั่วงอกขายเยอะคำว่าปลูกถั่วงอกก็คือว่าวันนี้รับสินค้ามาเห็นโอกาสปุ๊บไปรับสินค้ามาโยนปล่อยโยนปล่อยโยนปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ยสุดท้ายธุรกิจเนี่ยมันจะไม่ใช่ธุรกิจระยะยาว วันนี้ผมมองว่าธุรกิจก็คือธุรกิจข้อควรระวังข้อที่หนึ่งเลยคือเราอยากจะให้จะเริ่มทำอะไรสักอย่างวันนี้เราเสียเวลาเนาะเราใช้เวลาทุกคนมีค่าเนี่ยเราอยากให้มองว่าธุรกิจเนี่ยมันทำเงินระยะยาวให้เราได้ด้วย เช่นเดียวกันระยะยาวอย่างเดียวไม่พอมันต้องทำเงินระยะสั้นด้วยเพราะณวันนี้ออนไลน์มันเร็วถ้าเกิดเรามีเงินระยะสั้นมาอัดฉีดแน่นอนมันดีกว่านะครับนั่นคือข้อควรระวังที่ 1 ส่วนข้อควรระวังถัดๆไปเนี่ยผมมองว่าแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยไม่ได้เป็นแพลตฟอร์มที่ลงทุนเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงค่อนข้างต่ำก็เลยคิดว่า เราอยากให้มองว่าเราทดลองก็ได้ครับถ้าวันนี้เราเปิดเพจมาทำอะไรมาขายของไม่ได้ก็ไม่เป็นไรสุดท้ายเราก็เหมือนกับใช้เวลาที่เราใช้กับงานอดิเรกเนี่ยมาทำตรงนี้ถ้ามันดันเกิดเป็นโอกาสได้ก็เป็นเรื่องที่ดีถ้ามันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเปลี่ยนใหม่ค่อยทำแบบใหม่ก็ได้ครับ
ค่ะบรรดาเรียกว่าลูกศิษย์หรืออะไรที่เข้าไปกับต้องรู้เนี่ยนะคะเขามีสะท้อนไหมคะว่าเริ่มแรกเนี่ยเขากลัวเรื่องอะไรแล้วตอนนี้พอหลังจากมาเจอต้องนาราแล้วชีวิตเขาเปลี่ยนยังไงมุมมองเขาเปลี่ยนยังไงกับการทำธุรกิจออนไลน์นะคะ
ครับที่จริงหลักๆต้องบอกงี้ว่า ทุกคนจะเจอแรกสุดคือ mindset ที่เหมือนกับถ่วงตัวเองไว้อยู่ ความหมายเช่นบอกว่าเราไม่มีต้นทุนเราทำไม่ได้หรอก เราไม่มีความรู้เราทำไม่ได้หรอกเอ้ยเรากลัวเจ๊งเรากลัวหมูกลัวมากมายไปหมดสิ่งแรกที่ผมอยากจะบอกก็คือว่า คือมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้สามารถมีตัวตนบนโลกออนไลน์ได้ ต้องบอกอย่างนี้ว่าในโลกที่เป็นออฟไลน์เนี่ยไม่ใช่มนุษย์ทุกคนนะครับที่สามารถเข้ามาได้เพราะว่าต้นทุนมันต่างกันจริงๆแต่ในออนไลน์เนี่ยผมกลับมองว่าต้นทุนเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้มากขนาดนั้นคนที่ความรู้พอตั้งใจทำอย่างสม่ำเสมอคือคนที่เอาตัวรอดได้ในออนไลน์เพราะฉะนั้นจะบอกว่า ถ้าติดอะไรอยู่ก็ตามนะครับเน้นกันอีกทีเลยออนไลน์เป็นพื้นที่ที่ความเสี่ยงต่ำที่สุดชั่วโมงนี้ผมว่าทำได้ทำไปก่อน
ทำไมต้องนาราถึงบอกว่าความเสี่ยงต่ำล่ะคะ
เพราะว่าเราใช้เงินน้อยครับผมมองต้นทุนทาง 2-3 อย่างนะครับหนึ่งคือต้นทุนทางเวลา นะครับเวลาเนี่ยเราใช้เวลาน้อยด้วยเราจะเปิดร้านสักร้านหนึ่งเนี่ยโอ้โหผมเปิดร้านอาหารสมัยก่อนเนี่ยนะโหเหนื่อยมากนะครับกว่าจะสร้างร้านได้กว่าจะขายข้าวจานแรก100 กว่าบาทได้เนี่ยใช้เงินเป็นล้าน2คือเรื่องของการเงินแน่นอนต้นทุนทางการเงินเนี่ยต่ำมากเพราะว่าเราเปิดเพจเปิดอะไรมันฟรีหมด
ไม่ต้องมีค่าเช่าที่
ถูกต้องครับแล้วณวันนี้มันมีระบบที่ดึงสินค้าแบบที่เราไม่ต้องสต็อกได้อีกต่างหากมากมายไปหมดเต็มตลาดแล้วก็ต้นทุนที่3คือต้นทุนความรู้ผมมองว่าวันนี้ถ้าเราจะเปิดร้านสักร้านนึงเนี่ยนะโอ้โหกว่าเราจะ เอาเริ่มต้นเลยเช็ค location เนี่ยความรู้ก็มหาศาลแล้วถูกไหมแล้วเราลอง search บนโลกออนไลน์ดูไม่มีใครบอกนะครับว่าทำยังไงเขาก็จะบอกแค่ว่าอ๋อโซนนี้เป็นโซนไหนแต่ว่าในออนไลน์เนี่ยข้อมูลจริงๆเนี่ยในแพลตฟอร์มต่างๆ YouTube Facebook Google เนี่ยโอ้โหมีคนสอนเต็มไปหมดมีต้องนาราอยู่เยอะแยะไปหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่าออนไลน์เนี่ยความเสี่ยงต่ำที่สุดเพราะว่าต้นทุนที่ใช้เนี่ยมันน้อยที่สุด
ค่ะ ต้องมีแรงจูงใจเนอะเวลาคนอย่างที่ว่ากลัวก่อนแต่ถ้าหากว่ามีแรงจูงใจอย่างเมื่อที่บอกว่าโอ้รายได้เป็นแสนเป็นล้านเดี๋ยวนี้ทำกันไม่ได้ยากหรอกถ้ามาในโลกออนไลน์แล้วก็ไม่ได้จำกัดอายุด้วยอยากให้บอกหน่อยนะคะว่าเอ๊ะใครที่เข้ามาในเพจต้องรู้แล้วเขาประสบความสำเร็จแล้วเขาทำยังไงก็ถึงประสบความสำเร็จนะคะ
ครับจริงๆเริ่มต้นคือมีคนหนึ่งที่ผมค่อนข้างภูมิใจมากคือณวันแรกที่เราเข้ามาเนี่ยมีวันนั้นผมไลฟ์อยู่แล้วก็มีคนหนึ่งเนี่ยเข้ามาด้วยเหตุผลว่าเขาจำเป็นที่จะต้องขายของออนไลน์แล้วซึ่ง เดิมที เขาเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยหนึ่งนะครับเป็นอาจารย์สอนเยอรมันเป็นอาจารย์ทั้งชีวิตเลยไม่เคยทำธุรกิจไม่เคยขายของไม่เคยอะไรทั้งสิ้นแล้วก็สามีเนี่ยก็เป็น สัตวแพทย์นะครับก็คือเป็นครอบครัวที่ไม่ยุ่งกับธุรกิจเลยพูดง่ายๆแต่วันหนึ่งเนี่ยสามีเขาถูก early retire นะครับก็ลูกกำลังเล็กอยู่ก็รู้สึกว่าเอ้ยความเสี่ยงมันเพิ่มขึ้นก็เลยอยากจะมาทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งเขาก็เลยคิดถึงการขายของออนไลน์นี่แหละรู้สึกว่ามันตามข้อจำกัดแล้วมัน work ที่สุด แล้วเขาเดินเข้ามาหาผมวันนั้นเนี่ยโดยความกลัวทุกชนิดที่มีเลยไม่เคยทำกลัวเงินกลัวนู่นกลัวทุกอย่างเลยสิ่งที่รู้สึกภูมิใจที่สุดคือเราเนี่ยค่อยๆค่อยๆปลดล็อกเขาทาง mindset ว่าในความเป็นจริงเนี่ยอย่างที่ผมบอกเลยทุกคนมีรายได้หลักล้านได้นะครับชั่วโมงนี้ถ้าเรามองแค่หลักตัวเลขอย่างเดียวเลยการจะมีรายได้หลักล้านเนี่ยมันก็แค่ reach เข้าหาคนสัก 100,000 คน คนเหล่านั้นเห็นมูลค่าเรามากกว่า10 บาท เราได้เงิน1 ล้านบาทแล้วต่อเดือนซึ่งในออนไลน์ณวันนี้เนี่ยการเข้าถึงคน 100,000 คนง่ายมากในยิ่งใน TikTok เนี่ยนะครับเผลอๆบางคนเนี่ยทำ2 ชั่วโมงได้ละ เห็นคนเห็นเขามากกว่า 100,000 คนเรื่องปกติเลยด้วยแพลตฟอร์มเขาช่วยเหลืออะไรด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราค่อยๆปลดเขาไปแล้วเราก็ปลดกับการเสริมด้วยความรู้ แล้วก็วิธีคิดเป็นหลักนะครับแล้วก็วิธีการเล็กๆน้อยๆผ่านมาประมาณ 5-6 เดือนนะครับเดือนที่ผ่านมาเนี่ยรายได้เขา1 ล้านกว่าบาท ต่อเดือนซึ่ง ตอนแรกๆเนี่ยเขา suffer มากร้องไห้บ่อยมากโทรหาผมร้องไห้ร้องไห้แบบเหนื่อยมากแล้วก็เป็นพี่คนหนึ่งที่อายุเยอะนิดหนึ่งแต่ว่าณวันที่ได้รายได้มากกว่าล้านเนี่ยโทรมาร้องไห้เหมือนกันแต่ร้องไห้ว่าเฮ้ยพี่ทำได้ ภูมิใจอะไรเงี้ยนะครับคือซึ่งผมก็ในฐานะคนที่เป็นเหมือนเป็นโค้ชเนาะเป็นอาจารย์เขาเนี่ยเราก็รู้สึกภูมิใจมากขึ้นมันทำให้เราเห็นว่า คนคนนี้ทำได้แทบจะทุกคนทำได้จริงๆเพราะเขาเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนด้อยโอกาสหรืออะไรนะครับแต่เขาเป็นคนที่ไม่ได้มี mindset ในฝั่งธุรกิจเลยมาก่อนแต่เขาใช้เวลา 5-6 เดือนเนี่ยเขากลับมี mindset ที่เป็นเจ้าของธุรกิจและเริ่มค่อยๆเติบโตแล้วประตูล้านกว่าบาทเดือนแรกเนี่ยมันเป็นประตูที่ทำให้เขาโตเป็นหลายๆล้านขึ้นไปมันไม่ใช่ล้านหนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นลดน้อยถอยลงครับ
วิธีการเปลี่ยนไปหมายถึงเข้าถึงลูกค้าได้มากฐานก็ยอดขายก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะเศรษฐีออนไลน์ยังไม่ได้หยุดแค่นี้เพราะยังมีอีกหลากหลายมุมมองนะคะใครที่อยากจะเข้ามาเป็นแม่ค้าออนไลน์เนี่ยอาทิตย์หน้าเดี๋ยวกลับมานะคะเพื่อจะมาตามกันค่ะว่าเอ๊ะแล้ว
ถูกต้องครับ
demand มันอยู่ไหนแล้วจะขายอะไรดีวันนี้ขอบคุณนะคะต้องนาราหรือว่าสุกิจนารากรพิจิตรค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
สัปดาห์หน้ากลับมานะคะในอีกช่วงของเศรษฐีออนไลน์ 11:15 น.ถึง 11:35 น.ผ่านทางหัวใจเศรษฐีกับดิฉันบรวิวนิชสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ